ร้านกาแฟสวนคุณปู่นะคะร้านนี้จะเป็นร้านที่มีชื่อมากๆในโลกของออนไลน์ ต่อไปเราก็เดินลงมาเนี่ยด้วยทางลาดชันถ้าไม่ใช่รายการแบบเกษียณนะแม่ไม่ทำหรอกเดี๋ยวขออนุญาตจูงมือ <laughs> เพราะว่ามันชันมากชันมากจริงไอ้ขาลงนี่ไม่เท่าไหร่นะ เกษียณสำราญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ดอยผาหมี
ดอยผาหมีแล้วก็สวนคุณปู่เป็นคาเฟ่ชื่อดังที่คนในออนไลน์รู้จักเยอะแต่ว่ามันจะลำบากสำหรับวัยเกษียณอย่างเราเพราะว่าจอดรถข้างบนแล้วก็ลงแบบรถทางชันทางเดินชันมากเพื่อแฟนๆรายการ
แต่มัน ดูสิข้างหลังเนี่ยสวยมาก
ดูวิวซะก่อนเห็นไหมแทนสวยมากเดี๋ยวเราก็จะพาไปชิมชากาแฟ snack ต่างๆเดินเล่นดูชมวิวแถวนี้อันนี้เป็นชิงช้าเขาเรียกโล้ชิงช้ามันจะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชาวเขาอะค่ะแต่ว่าให้แม่นั่งแม่ไม่กล้านั่ง
โอเค
ไปไป แล้วก็มานั่งหลังจากเดินเหนื่อยเมื่อยแล้วพ่อทานอะไรเนี่ยชาเขียว
ชาเขียว
ของแม่ชามะนาวแล้วเขามีตู้เค้กมีขนมเค้กอยู่3อย่างแต่อีกอันนึงมันครีมเยอะมากแม่ก็เลยลองชีสพายให้พ่อชิมก่อน ชีสชอบอยู่แล้วแต่ไม่ชอบแครกเกอร์ข้างล่างคุณพ่อแม่ชิม ขอโทษ กินแล้วก็บอกว่าท่องไว้ในใจว่าอ้วนดีอ้วนดี อร่อยค่ะขนมเค้กแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นช็อกโกแลตก็จะเป็นพายเหมือนกัน อร่อย ช็อกโกแลต สองแสดงว่า <laughs> โอเค ใช้ได้ค่ะมีโอกาสได้ขึ้นมาก็มาลองชิมขนมเค้กแม่ชอบเป็นชีสมากกว่าสตรอเบอรี่ชีสพายก็เรียกว่าขึ้นมาถึงบนเนี้ยมีขนมเค้กที่ทานแล้วโอเคก็แล้วยิ่งทานกับพวกน้ำเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะทานกับกาแฟร้อนๆเนาะแต่มันเหนื่อยไงมันร้อนไงอากาศมันอบอ้าวก็เลยขอน้ำแข็งซะหน่อยวิวดีมากสุดยอดมากนี่น่าแบบว่า
งามเนี่ย งามนี่สวยมาก
ช่องเนี้ยช่องลมเนี้ย งามเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าเวลาทะเลหมอกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหนเนาะ แต่ว่า ธรรมชาติมากเลยอ่ะไม่มีแบบว่าบ้านแบบชาวบ้านนะคือมองเป็นทิวเขาต้นไม้
คือ ตำแหน่งตรงเนี้ย
ตำแหน่งเขาดีมาก
ที่ตรงเนี้ยมันดีมาก
ที่เขาดีมาก
มันเห็นว่าถ้าเป็นสวนดอกไม้แถวๆนั้นนะจะโอ้โหสุดยอดเลยนะ
เยี่ยม แต่ที่เขาไม่ได้ปลูกอาจจะเป็นเพราะว่ามันหน้าฝนป่ะคะที่ฝนมันตกแรงๆแล้วดอกไม้มันจะช้ำหมดหรือเปล่าแต่ปลูกกุหลาบเขาปลูกกุหลาบนะกุหลาบเต็มไปหมดเลยนะไปเล่นไปล่ำลากันเลยเนาะก็อยากจะแนะนำนะว่าถ้าใครได้มาผาฮีเนี่ยช่วงระหว่างขากลับอะค่ะที่จะเข้าไปแม่สายเนี่ยมันก็จะถึงสวนคุณปู่เป็นคาเฟ่ ก็ลองแวะมาชิมแวะมากินขนมเค้กแวะมาเครื่องดื่มเขาเยอะแยะไปหมดแต่พูดจริงนะหนุ่มๆในเคาน์เตอร์4 คนหน้าตาดีทั้ง4 คนเลยสาวๆเอ้ย <laughs> มาเถอะมาลองดูหน้าตาดีเอาไปแสดงหนังแสดงละครได้เลยนะจะบอกให้ นะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
เหนื่อยแทบตายแต่รู้สึกดีที่ได้มาเที่ยวอากาศแบบนี้
โอเค ดูทางสิ
<laughs> ขี่เป็นหรือเปล่า
เราอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายไร่แสงอรุณนะแนะนำถ้ามาแถวเนี้ยต้องกินปลาน้ำจืดปลาในแม่น้ำโขง อร่อยเยี่ยมที่นี่ก็มีวิวทิวทัศน์ดีข้างหลังก็จะเป็นภูเขาแต่เผอิญแบบพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นส่องหน้าอยู่ก็เลยปลาหยีกันตอนนี้เป็นเวลาแค่8 โมงเช้านะแดดแบบจ้ามากคือถ้าเรามาหน้าหนาวเนี่ยจะสบายกว่านี้ก็จะมีทั้งแบบว่าเนี่ยอย่างบ้านเขาเนี่ยค่ะติดริมโขง มีอยู่3 หลังแล้วส่วนเข้าไปลึกๆเลยก็แบบไปปลูกในป่าธรรมชาติเมื่อวานแม่เลือกธรรมชาติเช้าขึ้นมาก็อู้มีบ่อปลาปลาช่อนตัวเท่าไหร่พ่อ
ไม่ นกกวักโอ้โหสมบูรณ์มาก
โอ้โห สมบูรณ์มากค่ะสมบูรณ์มากอาจจะแบบว่าขับมาไกลซะหน่อยแต่ว่าคุ้มกับการที่มาพักที่เนี่ยเขาจะปลูกผักเองนะคะผักเขาก็จะเอามาปลูกข้าวด้วยปลูกผักด้วยอีกหลายๆอย่างแล้วถ้าหน้าหนาวเขาจะปลูกสตรอเบอรี่เดี๋ยวแม่จะพาไปดูสวนเขาที่เขาปลูกข้าวปลูกผักไปตามมาแต่ต้องขอเก็บจักรยานก่อนเพราะว่าต้องเดินขึ้นโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผักที่แปลงผักที่ทางรีสอร์ททางไร่ปลูกนะสดๆเลยแล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยหมูสามชั้นก็ได้
ฮะ
หมูกรอบก็ได้
หมูสามชั้นดีกว่าโอเคโอเค
มาพ่อถือให้แม่เก็บแล้วกัน
กวางตุ้งค่ะอันนี้กวางตุ้ง
หักให้ดังเปาะเลย
เขาจะเก็บยอดเนี่ยประมาณนี้มาถึงแบบอ่อนแล้วไปผัด เขาบอกว่ามาที่เนี่ยให้เก็บผักเองแล้วส่งเข้าแม่ครัว
ไหนก็ได้
ผักบุ้งหน่อยไหมพ่อแบบนี้ยอดนี้
อันนี้ยอดนี้ได้นะ
จริงๆเมื่อกี้เขาจะให้กรรไกรเราก็ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่จานเดียวพอให้คนอื่นเขาเก็บบ้าง ถ้าเราไปปลูกพ่อเราต้องใช้แปรงยกสูงนะเพราะรุ่นเราเนี่ยมันต้องยืนเด็ดให้นั่งยองๆแบบมันจะมีปัญหา
โอเคไหมเนี่ย
โอเคเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวแม่จะไปเก็บผักบุ้งด้วย
โชว์ โอ้
ข้างๆกันผักบุ้งเอาไปแซมก็เอาช่วงแบบสักประมาณแค่เนี้ย ก้านมันจะได้อ่อนๆไม่แก่ หนึ่งจาน
เมื่อกี้นี่ก้มๆเงยๆไปไงเดี๋ยวเราไปหาหมอนวด
โอเค ผักเขาปลอดสารด้วยนะจะบอกให้เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์
ดูที่ยอดงามไหมผักบุ้งนะ
เดี๋ยวแม่ให้พ่อเอาไปส่งที่ครัว แล้วเจอกันที่โต๊ะอาหารเช้าค่ะ ข้าวต้มที่เนี่ยใส่ผักแคลด้วยจิ้มโชว์กล้องหน่อย
อืม
พ่อคุณแม่คือคนละอย่างกันคนละสไตล์
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะถึงอยู่กันได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เราจะครบรอบแต่งงาน39 ปีในวันที่เท่าไหร่พ่อครบรอบแต่งงานเอาแล้วหาเรื่องมีปัญหา หาเรื่องมีปัญหาแต่เช้า
9 พฤศจิกา
<laughs> ขอโทษสมัยนั้นน่ะพิธีแต่งงานแม่มี2 วันนะเห็นไหม
อืม
นะทันสมัยไหมสมัยนั้นต้องแต่งสโมสรตอนเช้าก็ญาติทำบุญแล้ววันนั้นเนี่ย ที่สโมสรไม่ว่าง
อา
ก็เลยต้องเป็นอีกวันหนึ่งไม่ใช่ว่าอยากแต่ง2 วันหรอก รู้เลยว่ายิ้มเหงือกแห้งอ่ะเป็นยังไง
มี moment ขอแต่งงาน
ไม่มี
เลยเหรอ
คบกันมา11 ปีแล้วพ่อบอกว่าจะแต่งหรือยังอะที่บ้านถามแม่ก็เลยบอกว่าแต่งก็ได้ <laughs> ปีที่11คือเราเริ่มมาจากการเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วก็บ้านก็ไม่ไกลกันเรามาเจอกันตอนม.ปลายแล้วโรงเรียนที่เราเรียนเนี่ยเรียนแค่ครึ่งวันสมัยนั้นน่ะแม่ย้ายมาอยู่เมืองนนท์แล้วพ่อย้ายมาจากสตูลแล้วก็มาเจอกันห้องเดียวกัน นั่นแหละ
อ๋อเป็น puppy love เลยไหมคะแม่
ไม่เพราะว่าตอนเจอเขาใหม่ๆแม่เกลียดเขาอะ
เขาเกลียดอะไรได้นั้น
ผู้หญิงในห้องจะชอบเขาเต็มเลยอะ
อ๋อ
จะ
เขาหน้าตาดีอะ
แบบ หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามาประทับใจอะไรเขาอย่างหนึ่งหรือเปล่ารู้สึกว่า
ฮอตนะเนี่ย
เฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบสุภาพบุรุษมากมีอยู่วันหนึ่งแม่เอารู้จักทอฟฟี่เหล้าไหมคือน้าเขาเอามาฝากจากต่างประเทศก็ขออันนึงมาแจกเพื่อนคือมันอมอ่ะมันก็เป็นลูกอมแหละแต่พอแบบว่าถ้าใครไปกัดเปาะมันก็จะเป็นเหมือนเหล้าในคลาสเรียนเนี่ยแบบอาจารย์ดุด้วยมีเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งมันกินในชั่วโมงแล้วพอมันไปกัดแตกโป๊ะแล้วมันร้องแบบเสียงลั่นห้องเลยร้องแบบอ้ายเหล้าเหล้าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ดุด้วยเป็นอะไรเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหล้าค่ะไปเอามาจากไหนเพื่อนให้ค่ะใครในห้องให้ผู้ชายคนนี้ค่ะยกมือ
โอ้ย
แบบแม่นะแบบเฮ้ย ผู้ชายคนนี้จากที่ฉันไม่ชอบหน้า บรรยากาศที่เนี่ยค่ะนี่คืออีกฝั่งหนึ่งที่เขามีบ้านพักอยู่บนเขาที่แม่กับพ่อได้ไปนอนเนาะยังไงแล้วเนี่ยมีโอกาสมาพักกันค่ะมาเที่ยวชมก็ได้มาพักก็ได้อาหารอร่อยแล้วก็วันนี้ก็คงจะล่ำลากันเพียงแค่นี้ก็ขอบคุณไร่แสงอรุณที่ให้เรามาถ่ายทำขอบคุณมากนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้า
บ๊ายบาย